อันนี้นะครับเราจะมาติดฟิล์มตัวใหม่นะครับ Z-Matte หรือ Original แบบด้านนะครับ กับโต๊ะเมลามีนนะฮะตัวนี้เราจะติดแบบแห้งนะครับ เพราะโต๊ะตัวนี้ไม่สามารถโดนน้ำได้นะครับ นี่นะครับจะสังเกตว่าผิวด้านนะครับ ครับเสร็จ เราก็รีดนะฮะ อันนี้ถ้าลูกค้าอาจจะวัดแบบโต๊ะก่อน แล้วก็ตัดแบบแล้วมาติดก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ Easy Cut ตัวนี้ก็ได้นะครับ Easy Cut เราก็จะใช้ขีดหน้าสุดนะครับ แล้วก็ให้คนหนึ่งช่วยจับด้านนี้นะครับ คนหนึ่งกรีดนะครับ คนหนึ่งจับเพื่อไม่ให้ฟิล์มย่นนะครับ นี่นะครับ ไล่ไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ติดเสร็จแล้วก็จะให้ความ ด้านนะครับ สัมผัสประมาณนี้นะฮะ ลองดูแสงสะท้อนนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ ตัวนี้ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถพับเข้าโค้งได้นะครับ กันความร้อนได้ สองร้อยหกสิบ องศา เช่นเดียวกับรุ่น original แต่ว่ามีเนื้อแบบด้านครับ สวัสดีครับ
Maybe let's take a drive, take a drive.